ก็กราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการทุกๆท่านนะครับที่ให้ความเมตตากรุณากับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับผมก็ขออนุญาตนะครับนำเรียนในเรื่องต่างๆที่ผมพอจะมีประสบการณ์นะครับอย่างในช่วงที่ผ่านมาอย่างงาน Thailand Smart Money งานอ่า Motor Expo ใช่ไหมครับกระแสตอบรับของรถรุ่นใหม่ๆรถไฟฟ้าตอนนี้ก็มาแรงมากเลยใช่ไหมครับกระแสตอบรับเพราะบางทีได้ฟังได้ติดตามข่าวก็มองว่าเอ่ออย่างสมัยก่อนเนี่ยถ้าผมเคยขับรถก่อนที่ผมจะมาใช้อ่าเป็น โตโยต้าเครื่องพันห้ารุ่นรุ่นที่ใช้อยู่แต่ตอนนี้ก็ยี่สิบปีแล้วก่อนหน้านั้นผมก็เป็นโคโรล่าใช่ไหมครับแล้วก็มาอัลติสแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมก็มีความวิตกกังวลใช่ไหมฮะที่ตอนนั้นจะหันมาใช้เป็นแก๊สโซฮอลเก้าห้าแก๊สโซฮอลเก้าหนึ่งใช่ไหมครับหรือว่ายังต้องคงเบนซินไว้ไหมเพราะรถตอนนั้นรถของผมรุ่นเก่าที่เป็นโคโรล่า นะฮะก็อาจจะเติมแก๊สโซฮอลไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่รุ่นปัจจุบันที่ผมใช้อยู่แต่มันก็เก่าแล้วยี่สิบปีที่เป็น Vios ก็ผมก็จะเติมประมาณอ่า อี สิบ ที่มีส่วนผสมเอทานอล สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นแก๊สโซฮอลเก้าหนึ่งกับแก๊สโซฮอลเก้าห้าผมก็ไม่กล้าเติมที่เป็น อี ยี่สิบ อี แปดห้า เพราะว่าเครื่องยนต์มันรองรับได้กับอุปกรณ์มันรองรับได้แค่ประมาณ อี สิบ ใช่ไหมครับที่มีส่วนผสมของเอทานอล สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนก่อนที่ผมยังมาออกรถปัจจุบันที่เป็น Vios ผมก็ใช้เป็นโคโรล่าเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ก็ผมก็มีความวิตกกังวลว่าเอ้ยแล้วในอนาคตถ้าเกิดว่าเขามาใช้เป็นแก๊สโซฮอล์ณตอนนู้นยี่สิบกว่าปีก่อนเออแล้วเรารถที่เราใช้เป็นรถยนต์เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยแล้วมันถ้าไม่มีเบนซินจะทำยังไงที่เป็น pure เบนซินใช่ไหมฮะที่ไม่มีผสมเอทานอลเพราะว่าตอนนั้นรถมันรุ่นเก่าแล้วมันรองรับเอทานอลไม่ได้เราก็มีความวิตกกังวลไปก่อนพอหลังจากนั้นอ่ามาเป็นแก๊สโซฮอลเก้าหนึ่งแก๊สโซฮอลเก้าห้าก็ยังมีโอเคเป็นเบนซินพิเศษใช่ไหมครับที่อาจจะไม่ได้มีส่วนผสมของแก๊สโซฮอลแต่ราคาก็จะสูงขึ้นใช่ไหมฮะที่เราสามารถยังพอหาเติมได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของราคาที่เป็นเบนซิน pure เบนซินอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีราคาสูงกว่าเป็นแก๊สโซฮอลที่มีส่วนผสมแล้วก็รุ่นหลังๆก็มาเป็น อี ยี่สิบ เติมได้ อี แปดห้า อีกใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วในเมืองนอกอาจจะเป็นเป็น อี ร้อย ก็ได้หรืออะไรต่างๆก็อาจจะอยู่ที่รุ่นและตอนนี้ก็มองมาก็การวิวัฒนาการของการที่ได้อยู่ในวงการยานยนต์ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเพราะก่อนหน้านู้นก่อนที่จะมาเป็นเอ่อ อี วี ที่เป็น pure อี วี เลยใช่ไหมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะเราก็จะเห็นพัฒนาการไม่ว่าจะหนึ่งก็ตอนนั้นเราก็จะคุยกันว่าโอ้รถเราใช้น้ำมันกับใช้แก๊สดีไหมก็อาจจะเป็นอ่าเป็น แอล พี จี แก๊สหุงต้มหรือว่าตอนหลังก็มาเป็นอ่า เอ็น จี วี อ่า Natural Gas อะไรเนี่ยนะฮะเป็นแก๊สธรรมชาติใช่ไหมฮะที่ใช้ทั้งสองระบบที่เราติดถังไว้อยู่ก็เสียค่าอุปกรณ์ในการติดก็เห็นมีอ่าแหล่งข่าวท่านหนึ่งที่พอจะรู้จักกันท่านก็ซื้อเป็นกระบะมาท่านก็ไปถอดก็ไปติดตั้งเครื่องยนต์ที่สามารถใช้ได้สองระบบใช่ไหมฮะใช้ได้ทั้งแก๊สกับเบนซินอะไรเงี้ยครับ รถที่ติดมาอาจจะเป็นดีเซลอะไรเงี้ยนะฮะท่านก็อาจจะไปเปลี่ยนเครื่องเป็นเบนซิน แล้วก็ใส่แก๊สเข้าไปในตอนนู้นนะฮะเป็นสิบสิบปีแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็มามองถึงว่าตอนนั้นผมก็ยังจำได้เลย ผมก็ยังออกไปลุยทำข่าวเรื่อยๆ ก็ไปคุยกับผู้บริหารหลากหลาย ค่ายรถยนต์ ก็ตอนนั้นเราก็จะชูกันในเรื่องของ ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนน่าจะมาจากเป็นเป็นสกัดที่มาจากน้ำใช่ไหมฮะ แต่ว่ามันก็ต้องเอ่อต้องมาสกัดผ่านทางเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ออกซิเจนหรืออะไรต่างๆ ผมก็อ่าได้ได้ฟังในตอนนู้น แต่ว่าเออก็ต้องมองว่าเออถ้าตอนนั้นยังไม่ไม่ได้คุยกันถึงอ่าเริ่มมีไฮบริดเข้ามา แต่ยังไม่ได้มองเป็นเอ่อ รถไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมฮะ เราก็มองว่าเออถ้าไฮโดรเจนมันก็น่าจะตอบโจทย์ในอนาคตได้พอสมควรใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นไฮบริด ไฮบริดก็อาจจะเป็นลูกผสมใช่ไหมฮะ ก็แล้วหลังจากนั้นไฮบริดก็มาสู่ขั้น advance ขึ้นมาหน่อยก็เป็นไฮบริด plug-in ที่เสียบไฟชาร์จได้ด้วย แล้วก็ ใช้เครื่องยนต์ใช้อะไรปั่นไฟ เสร็จแล้วตอนนี้ก็มากลายเป็น อี วี แล้วถ้าเกิด อี วี ได้รับกระแสตอบรับ เพราะว่าอย่างงานที่ผ่านมางานโชว์รถต่างๆ หรือกระแสตอบรับจากยอดของท่านผู้ขับขี่ที่จองรถ อี วี เข้ามาเยอะๆ ใช่ไหมครับ ก็จะเห็นปริมาณสัดส่วนที่ค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีอ่าเป็น เอส ยู วี เป็นรถเก๋งเป็นอ่าอ่าเป็นปิกอัพเป็นอะไรต่างๆ ที่เข้ามาตอบสนองพละกำลังการดูแล maintenance ถ้าสามารถที่จะพัฒนาเพราะตอนนี้รถบางคันเนี่ยโอ้โหชาร์จครั้งหนึ่งขับได้เป็นพันกิโลก็อาจจะมีในเร็วๆนี้อยู่แล้ว หรือว่าอาจจะมีอยู่แล้วที่เมืองนอกใช่ไหมครับ ก็อาจจะมีการลงทุนก็ก็คุ้มทุนไหมราคาถ้าได้รับ subsidize ในเรื่องของภาษีด้วยใช่ไหมครับ ภาครัฐช่วย support ในเรื่องภาษีด้วย ช่วย support ในการเอารถที่เป็นสันดาปมา return นะฮะ แล้วก็ออกรถที่เป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้า อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็อาจจะลดภาษีไปเลยปึ้งหนึ่งใช่ไหมฮะ ก็ทำให้กระแสตอบรับรถ อี วี ขึ้นมา ก็จะกลับมาคิดถึงผมว่าเออถ้าผมยังไม่มีความพร้อมที่จะใช้เป็นรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ย แล้วรถที่ผมใช้อยู่เนี่ยในอนาคตจะมีน้ำมันไหม แต่ก็อย่างพิสูจน์มาแล้วอย่างตอนที่ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนก่อนที่ผมจะออก Vios ที่ใช้ตอนนี้ก็ใช้ได้ อี สิบ ใช่ไหมฮะ ที่เป็นแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า เพราะว่าความแตกต่างระหว่าง เก้าสิบเอ็ด กับ เก้าสิบห้า ที่ผมใช้มา แต่ก่อนผมก็จะเอาประหยัดหน่อยผมก็จะเติมแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด ประจำ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันกระตุกกระตุกกระตุก ที่เคยเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบ ผมก็เลยหันมาเพิ่มเงินอีกนิดนึงเป็นแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า ก็อยากจะให้ภาครัฐช่วย subsidize ในเรื่องของเบนเบนซินด้วยแก๊สโซฮอลด้วยใช่ไหมฮะดีเซลด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็รถไฟฟ้าเสร็จแล้วเราก็มองว่าเออถ้า ในตอนนู้นเราก็มองว่าเออถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลง advance advance ขึ้นอย่างไฮโดรเจนหรือว่าเป็นอ่า เอ็น จี วี แอล พี จี อ่าแก๊สโซฮอลใช่ไหมฮะเบนซินจะเลิกผลิตไหมเราก็วิตกกังวลแต่ก็ยังมาถึงวันนี้ผ่านไปยี่สิบกว่าปีก็ยังมีอ่า อ่าคนนะฮะยังบริษัทน้ำมันก็ยังนำเบนซินมาขายเพราะว่ายังมีกระแสตอบรับของ อ่าผู้ขับขี่ที่เป็นอะไรอ่าอาจจะเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปที่เป็นรถโบราณรถ classic car หรือว่ารถรุ่นเก่าๆที่ยังต้องใช้อ่าน้ำมันที่เป็นอ่าเบนซินที่ไม่มีส่วนผสมของเอทานอลหรือถ้าไม่งั้นจริงๆเราก็ต้องไป เปลี่ยนชุด converter ที่สามารถที่จะรองรับ กับการใช้แก๊สโซฮอลใช่ไหมฮะมันก็ทำให้ระยะเวลาผ่านไปยี่สิบกว่าปีเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่สุดท้ายแล้วน้ำมันเบนซินก็ยังมีส่วนประกอบที่สำคัญก็ยังพอจะมีใบปั๊มน้ำมันจำหน่ายอยู่ใช่ไหมครับเราก็เลยมองกลับไปว่าเออถ้าตอนเนี้ยเรา มันมันเร็วมากเลยนะครับเพราะสมัยก่อนที่ทำข่าวเนี่ยผมอยู่ทำข่าวมาภาคสนามมาเป็นสิบปีตอนนั้นเรายังคุยกันถึงไฮบริดไฮบริด plug-in อยู่เลยใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มาเป็น pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ อี วี แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ช่วยเหลือได้เยอะแล้วก็ชาร์จแบตครั้งหนึ่งวิ่งจากร้อยกิโลสองร้อยกิโลสี่ห้าร้อยกิโลใช่ไหมครับเป็นพันกิโลแล้วก็ advance ไปอู่บินได้ลงน้ำได้สะเทินน้ำสะเทินบกรถคันหนึ่งนี่โอ้โห perfect มากแล้วก็มีการ advance ไปอีกใช่ไหมครับป้อนโปรแกรมใช่ไหมฮะเราก็นั่งสบายแล้วก็ป้อนโปรแกรมให้ขับอ่า self driver ให้ได้ด้วยโอ้แต่อันนี้มัน advance มากเลยใช่ไหมฮะซึ่งเราก็ต้องตามเทคโนโลยีให้ทันใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเราก็เลยมองว่าเออถ้าอ่าในอนาคตรถพลังงานไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เข้ามาเนี่ยแล้วรถที่ใช้น้ำมันยังจะทำอยู่ไหม เออเราก็เลยมองว่าเออถ้าเบนซินยังทำอยู่แก๊สโซฮอลยังมีอยู่ก็อาจจะ เลิกผลิตในบางส่วนก็อาจจะเหลือเป็นเก้าแก๊สโซฮอลเก้าห้าหนึ่งอ่าเบนซิน pure เบนซินหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ดีเซล pure ดีเซลหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็เป็นอ่าสถานที่แบ่งเป็นอ่า เอ็น จี วี แอล พี จี ที่ชาร์จรถไฟฟ้าใช่ไหมครับแล้วก็มองไปถึงอ่าที่สมัยก่อนเรามองกันว่าเออบางทีถ้ามันเสียเวลาในการชาร์จใช่ไหมฮะครั้งหนึ่งเราจะถ้าไปต่างจังหวัดบางทีเราต้องอ่าลงทะเบียนไว้ก่อนผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าถ้าเราไปแล้วต้องไปรอนานๆชาร์จทีหลายๆชั่วโมงตอนนี้เขาก็ช่วยพัฒนาอย่าง recharge ที่มันค่อนข้างเร็ว fast fast แบบ fast charger ก็เร็วเหมือนมือถือใช่ไหมครับเราชาร์จปุ๊บแบบเร็วแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วก็สามารถที่จะขับได้ถ้าถ้าอย่างเราคุยกันตอนนั้นหาหนึ่งร้อยสองร้อยห้าร้อยตอนนี้เราคุยกันเป็นหลักพันนะฮะชาร์จครั้งหนึ่งได้เป็นพันกิโลถ้าเกิดพันกิโล สมมุติเราเราคิดว่าค่าไฟไม่แพงมากโอ้มันก็คุ้มกับค่าน้ำมันนะฮะเราก็ช่วยเราเออแล้วเราก็สมมุติโอ้เราวิ่งไปไกลเลยไปกลับเราก็อุ่นใจใช่ไหมฮะอย่างน้อยๆก็อาจจะไม่ต้องแวะเติมพลังงานอาจจะแวะปั๊มนะฮะแวะร้านอาหารซื้ออาหารพักผ่อนอ่าคลายเครียดบางทีเรากลัวเราจะหลับในนอนขับขับแล้วหลับในง่วงนอนพักทานกาแฟอะไรได้แล้วก็ถ้ามันยังไม่ยังพอเหลือเราก็อาจจะกลับมาบ้านเติมก็ได้เราก็มีชุดชาร์จสำหรับติดตั้งเพื่อเติมพลังงานไฟฟ้าที่บ้านแล้วเราก็มาเปรียบเทียบราคาพลังงานและถ้าเกิดพลังงานเราก็พัฒนาไปอีกใช่ไหมครับหรือว่าเป็นโซลาร์เซลล์ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นแล้วใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี หลอดไฟอะไรต่างๆ ชาร์จมาจากพลังงานโซลาร์เซลล์ ใช่ไหมครับ หลังคาบ้านเรา เอ่อ ถ้าบ้านเราโชคดีหน่อย แดดแรงๆ แล้วก็แดดต่อวันค่อนข้างหลายๆชั่วโมง เราก็ลงทุนกับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ใช่ไหมครับ เราก็อาจจะมองว่า เลือกถ้าเกิดโซลาร์เซลล์ที่ใช้ได้นานๆ ลงทุนไม่เยอะ ชาร์จไฟได้เยอะๆ มีแบตสำรองที่สามารถชาร์จได้ แล้วก็นำที่เราชาร์จมาจากโซลาร์เซลล์ก็มาชาร์จรถเราได้ด้วย แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย และถ้ามีนโยบายเหมือนกับที่ที่ภาครัฐ support ให้ ก็คือขายไฟจากบ้านก็ได้ อาจจะเป็นหน่วยงานเป็นรัฐเป็นเป็นโรงงานใหญ่ๆ หรือว่าเป็น เอส เอ็ม อี หรือว่าเป็นบ้านอยู่อาศัยให้ขายคืนภาครัฐ อ่า การไฟฟ้าฝ่ายผลิต การไฟฟ้านครหลวงสามารถรับซื้อพลังงาน เพราะบางทีผม <laughs> บ้านผมอาจจะมี ห้าสิบ ตารางวา ยี่สิบ ตารางวา แต่เป็นสามชั้น เป็นตึกแถว แต่ข้างบนดาดฟ้าโล่ง ผมติดแผงโซลาร์เซลล์เลยเยอะๆ ใช่ไหมครับ เต็มพื้นที่เลย แล้วก็ชาร์จไฟ แล้วก็ใช้ในบ้าน แล้วก็ขายไฟได้ด้วย หน่วยละเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะ เออ มันก็ช่วยเรานะฮะ และสร้างรายได้ให้เราด้วยใช่ไหม ผมยังเคยคุยกับเพื่อนสมัยก่อนเลยนะฮะว่า เฮ้ย ถ้าเราไปขอสัมปทานภาครัฐได้ไหม ก่อนก่อนที่เราจะไปตามปั๊มไปชาร์จแบตนะฮะ ชาร์จ อ่า รถไฟฟ้า เราทำแบบเมืองนอกได้ไหมฮะ เราไปตามสถานีหรือว่าป้ายรถเมล์ แล้วเราก็ไปตั้ง อ่า คล้ายๆขออนุญาต ผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องขออนุญาต อ่า จราจรกทม ใช่ไหมฮะ ขออนุญาตการไฟฟ้า แล้วเราก็มาตั้งจุดชาร์จที่ริมถนนเลยนะ ใช่ไหมฮะ แล้วก็ อ่า อาจจะเป็นเหมือนกับขออนุญาตแล้วทางการจราจรตำรวจ ขออนุญาตกทมที่เป็นจุดผ่อนผันให้เราสามารถจอดรถชาร์จได้ ขออนุญาตทางหน่วยงานต่างๆนะฮะ สิ่งแวดล้อม หน่วยงานถนน หน่วยงานอะไร สาธารณสุขการ อ่า สิ่งแวดล้อม ความสะอาด อะไรเงี้ย แล้วเราก็จอดรถนะฮะ ได้สักสี่ห้าคัน ตรงริมถนนที่อาจจะไม่ได้ช่วงที่เป็น prime time หรือช่วงที่รถติดใช่ไหมฮะ หรือว่าเป็นถนนบางจุดที่เราขับไปแล้วก็อุ่นใจบางที อ่ะ ปั๊มในกรุงเทพเราอาจจะต้องขับไปตรงไหนตรงไหนตรงไหนหรือเข้าห้าง เราก็อาจจะจอดริมถนนเลย ทำแบบเป็นที่ชาร์จแบบมืออาชีพเลย เราไปขอเป็นสัมปทานใช่ไหมครับ แล้วก็เอาชุดมาติดใช่ไหมฮะ แล้วเราก็มาชาร์จ บางทีเราขับขับขับอยู่ อุ้ยหมดแล้ว เราก็จอดเลยแล้วเติม ห้าครึ่งชั่วโมง สิบห้านาที คิดเงินกี่ตังกี่ตัง เราก็ไปต่อได้ แล้วเราสัมปทานอาจจะว่า ในกรุงเทพก่อน ปริมณฑลเสร็จแล้วเราก็ขยายไปที่ต่างจังหวัด ผมยังคุยกับเพื่อนแบบเล่นๆเลย เฮ้ย ถ้าอย่างนี้เราลองไปขอได้ไหม ต้องไปขอหน่วยงานไหน กทมได้ไหม ปริมณฑลต่างจังหวัดได้ไหม ขอจราจรได้ไหม ขออำนวยพื้นที่เช่าพื้นที่ภาครัฐได้ไหม ตรงริมถนนเนี่ย ใช่ไหมฮะ เป็นจุดผ่อนผัน จอดรถได้ สามสี่ คัน ใช่ไหมฮะ จอด แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ไป เสร็จแล้วก็ไป ใช่ไหมฮะ แล้วก็ชาร์จกันริมถนนเลย ใช่ไหมฮะ แถวแถวฟุตบาทที่จอดได้ พอจะเป็นจุดผ่อนผันจุดอารมณ์อร่วย ไม่โดนจับ แล้วก็จอดชาร์จ สิบห้า นาทีแบบ อ่า ชาร์จแบบเร็วอ่ะ recharge แบบ ฟิกอะนะฮะเราก็เออดีเหมือนกันนะเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะต้องไปเพราะว่าเราต้องมองถึง กระแสคนที่มาใช้เพราะว่ารถยนต์เนี่ยฮะเราเราจะเห็นยอดขายบางทีปีหนึ่งเป็นเป็นล้านคันใช่ไหมฮะแต่กระแสในช่วงที่แรงๆใช่ไหมฮะตอนนี้เรายอดการผลิตก็เคยขึ้นไปเกือบสองล้านคันใช่ไหมฮะกับผลิตในประเทศหนึ่งล้านส่งออกหนึ่งล้านสมมติใช่ไหมฮะยอดการผลิตยอดการจำหน่ายในประเทศก็สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นถ้าถ้าเกิดทุกคนหันมาใช้เป็นรถไฟฟ้าแล้วการไปชาร์จบางทีจุดมันไม่เพียงพอเราก็เลยมองว่าเอองั้นเราทำเป็นผู้ให้บริการ charger ริมถนนได้ไหมต้องไปขอหน่วยงานผมก็คุยกับเพื่อนเล่นๆนะว่าเออผมอยากทำตรงนี้นะเหมือนกับสมัยก่อนที่ไปเรียนเมืองนอกใช่ไหมให้ผมยังอยากจะให้เอาระบบอย่างนี้กลับมาเลยนะฮะแต่ผมไม่รู้พูดผิดหรือเปล่าผมจำได้ผมไปจอดใกล้ๆกับเทปคอลเลจที่ผมเรียนใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีตีเส้นแล้วก็มีคล้ายๆเครื่องหยอดเหรียญแล้วเราก็ไปจอดแล้วเราก็ไปหมุนหมุนหมุนกึกกึกกึกแล้วเขาก็คงเป็นคล้ายๆเป็น ticket นะผมจำไม่ได้แล้วหรือว่าในเวลาบอกเราก็จอดได้ครั้งหนึ่งหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเราก็ไปเรียนใช่ไหมฮะเรารู้อยู่แล้วว่าเราเรียนประมาณชั่วโมงหนึ่งเราก็จอดเผื่อๆหน่อยใช่ไหมฮะแล้วเราก็มาแล้วพอสองชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงเราก็ขับไปใช่ไหมฮะแล้วอย่างเงี้ยถ้าพอจะมีจุดผ่อนผันตรงนี้ให้เราหยอดเหรียญได้แล้วก็ทำไปขอเช่าว่าเออขอเป็นจุดชาร์จรถ เพราะเราต้องมองถึงอนาคตถ้าอ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์จากรถรถที่เรามีในประเทศไทยทั้งหมดสมมติเจ็ดแปดล้านคัน สิบเปอร์เซ็นต์ก็เจ็ดแสนคันยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ล้านสี่แสนคันถ้าทุกคนหันมาใช้รถไฟฟ้าสถานที่นอกจากที่บ้านเราก็อาจจะปั๊มนอกจากปั๊มก็ห้างสรรพสินค้าสถานที่อ่าในหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชนที่จะมีที่ชาร์จแล้วถ้าเราสามารถที่ให้บริการที่ริมถนนได้เลยก็ช่วยเราพบปริมาณรถจะเพิ่มขึ้นเยอะใช่ไหมฮะจะทดแทนรถที่ใช้เป็นเครื่องยนต์สันดาปไฮบริดไฮบริด plug-in ที่คล้ายๆกับค่อยๆ advance มาสู่ไฟฟ้าไม่ว่าจะชาร์จมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะฮะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็เยอะนะฮะใช่ไหมครับสกูตเตอร์ไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ผมเห็นนะคนรู้จักที่ไปอยู่ตามหมู่บ้านนะฮะที่อาจจะออกนอกกรุงเทพหน่อยใช่ไหมครับ บางทีท่านก็บอกว่าเออซื้อรถไฟฟ้าก็ดีนะก็ไปซื้อรถไฟฟ้ามาก็ชาร์จใช่ไหมฮะเราก็อาจจะใช้เต้าปลั๊กแท้อะไรเงี้ยเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นชาร์จอย่างนี้แล้วก็ขับไปเพราะว่ามันไม่มีกทเราก็อาจจะชาร์จขับแถวหมู่บ้านแถวอะไรอย่างนี้แล้วก็มาชาร์จไฟก็สะดวกดีใช่ไหมครับบางทีต้องออกไปซื้อของไกลๆจะปั่นจักรยานได้ออกกำลังกายก็จริงแต่บางทีก็เหนื่อยใช่ไหมเราก็ใช้เป็นรถอ่าสองล้อไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้าหรือเป็นรถกอล์ฟก็ได้ใช่ไหมฮะแต่เราก็จะมามองว่าเออถ้าเราไป <laughs> แบตเตอรี่หมดกลางทาง ถ้าเรามีโปรเจกต์ริมถนน เออ เราพอจะไปจอดชาร์จแป๊บหนึ่งให้มันเต็ม อุปกรณ์ขอให้มีแบบหลากหลายใช่ไหมฮะ เหมือนกับมือถือใช่ไหมฮะ ที่จะมีพอร์ตต่างๆที่ให้เราเสียบได้ เออ ถ้าเป็นแบบรถไฟฟ้านะฮะ ที่ใช้ได้ทั้งมอเตอร์ไซค์ ใช้ได้ทั้งรถเก๋ง รถยุโรป รถญี่ปุ่น อาจจะใช้ตัวปลั๊กเสียบไม่เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็หลังๆห่างจากวงการ test รถมานานใช่ไหมฮะ ก็เห็นบางทีน้องเอกก็ไป test รถ น้องชายนะฮะ เอกลินอัสดรธีรยุทธ์ที่เป็นหัวหน้าข่าวสายยานยนต์หนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจใช่ไหมครับ แล้วก็ไปทำข่าวเกี่ยวกับรถยนต์พลังงาน ผมก็ได้รับข้อมูลจากทาง พี อาร์ ที่ส่งมาทางอีเมลนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฉางอันที่มีการเปิดตัวรถ ก็ยอดขายก็เยอะ เอ็ม จี ใช่ไหมครับ เอ่อ เต็มไปหมดเลยนะครับ ของรถค่ายจีนนะฮะ ที่เข้ามาลงทุนนะฮะ ในเมืองไทยก็สามารถติดตามสกู๊ปข่าวผมได้นะครับ ที่มิสเตอร์เฮานะครับ ที่หนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจ ผมก็ทยอยนำลงนะฮะ ถึง advance ต่างๆในโลกของรถพลังงานไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะฮะ เพราะผมส่วนหนึ่งผมก็ชอบนะฮะ รถไฟฟ้า แต่ว่าผมก็กลัวเหมือนกันนะฮะ ที่ที่สำคัญเลยผมกลัว ตอนเนี้ยบางทีเหมือนกับใครๆบอกผมเป็นโรคจิต ผมก็เป็นโรคจิตจริงๆนะ ว่าอย่างบางทีเนี่ยอย่างมือถือที่ที่เราเคยใช้ใช่ไหมฮะ อ่า อย่างเครื่องเก่าก่อนที่ผมจะไปเปลี่ยนแบตใช่ไหมฮะ อยู่ดีมันบวมใช่ไหมฮะ ถ้าเราบางทีเราก็ไม่รู้เท่าไม่ถึงการ เราก็เก็บเก็บไว้ เพราะเราไม่ได้ใช้ เราเก็บเก็บไว้ แต่อยู่ดีแบตมันบวมใช่ไหมฮะ ถ้าบวมมากๆเนี่ยมันอาจจะระเบิดได้เหมือนกันนะ อาจจะเกิดไฟลุกไฟอะไร เพราะว่าผมเห็นมีบางบางคนรู้จักเนี่ย เขาตั้งแค่ power bank ทิ้งไว้ อยู่ดีมันระเบิดเองก็มีนะครับ ดีเดชะบุญที่มีคนอยู่บ้าน ถ้าไม่มีคนอยู่บ้านไม่กล้าจินตนาการเลยนะครับ ว่ามันจะไหม้ไหม เพราะอะไรที่มันเกี่ยวกับลิเธียมแบตเตอรี่ที่ที่แบบเราใช้มือถือใช้รถยนต์ใช้อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดมันเกิดแบบหมดสภาพแล้ว เราควรจะทิ้งยังไง การทิ้งก็อาจบางท่านก็อาจจะบอกว่าเอออย่าไปทิ้งรวมกับถังในถังขยะหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ เราก็อาจจะต้องเลือกทิ้งหรือว่ามีการให้คำแนะนำที่ดี หรือว่ามือถือเก่าๆที่เราชอบเก็บสะสมสมัยก่อนผมชอบ ผมยังอยากจะให้กลับมาแบบเดิมนะ ผมอาจจะเป็นคนที่ low tech นิดนึง แต่ผมอยากจะเห็นสมัยก่อนที่ สามสามหนึ่งศูนย์ โนเกียเรา หรือว่าอีริคสันหรือโมโตโรล่าที่เราเปลี่ยนถ่านได้ ใช่ไหมครับ แล้วเราแบบไม่ต้องเป็นภาระไม่งั้น ถ้าอย่างรุ่นรุ่นใหม่ๆ มือถือรุ่นใหม่ๆถ่านมันจะอยู่ด้านใน เราเปิดฝา เคสออกมาไม่ได้ เราต้องไปให้พี่ช่างเปิดแล้วก็เอาถ่านเปลี่ยนถ่าน แต่ถ้าเป็นรุ่นสมัยก่อนถ่านบวมปุ๊บผมโยนถ่านทิ้งแล้วผมก็ซื้อถ่านใหม่ หรือว่าไปที่ร้านเขาเปลี่ยนให้เขาก็เอาถ่านเก่าเราไป เราก็เปลี่ยนถ่านใหม่มา แล้วใช้สักครึ่งปีหนึ่งเพราะ warranty อาจจะหกเดือน ใช้ปีหนึ่งสองปีเราก็เปลี่ยนถ่าน เราเปลี่ยนเองได้ ถ้าเกิดเราจะถอดออกมา เราจะเก็บเครื่องเปล่าไว้ เราก็จะได้แยกถ่านออกมา แต่ถ้ามีครั้งหนึ่งที่ผมก่อนจะเอาไปซ่อมใช่ไหมผมก็เก็บไว้อย่างดีเลยนะห่อถุงพลาสติกอย่างดี แล้วพอผมเออพอดีมือถือของคุณคุณป่าวุฒิธีรพงศ์คุณพ่อ ใช้แล้วมันอยู่ดีพอคุณพ่อเสียมันก็เสียตามคุณพ่อไปเมนบอร์ดเสีย <laughs> อะไรเสียหมดก็ไปให้ช่างดูเขาบอกไม่คุ้มเสร็จแล้วผมก็เลยเอากลับมาใช้เครื่องเก่าของผมพอมาใช้เครื่องเก่ามันบวมฐานมันบวมเครื่องมันบวมตุ๋ยเลยฮะผมว่าเดชะบุญนะมันไม่ระเบิดเมื่อผมก็รีบเอาไปร้านก็อาจจะไม่ได้เข้าศูนย์ก็ไปร้านที่ที่ที่ตามห้างก็บอกเออพี่ช่วยเปลี่ยนฐานให้หน่อยก็เออโอเคเขาบอกอาจจะถอดแล้วแกะออกมาอาจจะมีรอยถลอกนิดนึงนะบอกเอาไม่เป็นไรครับพี่ก็เลยเอาถ่านเก่าทิ้งไปเปลี่ยนถ่านใหม่มันก็เลยกลับมาแฟบเหมือนเดิมใช่ไหมฮะแล้วก็มองถึง power bank ที่เราเก็บเก็บไว้บางอันเราได้มาเป็นของเอ่อพรีเมียมของ souvenir ของขวัญบางทีเราก็เก็บเก็บไว้โดยที่เราก็อาจจะยังไม่ได้ใช้เพราะบางทีใส่กล่องสวยงามเราเผื่อเราก็นึกในใจว่าเออในอนาคตเราอาจจะไปให้ ให้คนรู้จักก็ได้ให้ให้ให้แหล่งข่าวให้อะไรก็ได้ใช่ไหมครับเพราะมันเป็น power bank เป็นอะไรต่างๆเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมฮะแต่เราก็ลืมนึกไปเพราะว่าบางทีมันหมดอายุของแบตก็ได้ใช่ไหมครับเราก็เลยกลัวก็เลยย้อนกลับมาเรื่องรถยนต์เราก็กลัวเหมือนกันนะฮะเวลาเรากลัวเราชาร์จชาร์จบางทีเดี๋ยวมันลัดวงจรหรือว่าชุดอุปกรณ์เราไม่เพียงพอไม่ได้มาตรฐานมันอาจจะบึ้มมันอาจจะไฟไหม้ขึ้นมาก็ได้ใช่ไหมฮะผมก็มีความกลัวเหมือนกันอย่าง อ่าสมัยก่อนเราคุยกับแหล่งข่าวบางท่านท่านบอกว่าอุ้ยท่านไม่ไม่เอาดีกว่าท่านท่านไม่อยากใช้รถแก๊สผมก็บอกอ่าทำไมครับผมก็ไปทำข่าวท่านบอกท่านกลัวเหมือนกับเอาถังแก๊สมาไว้หลังรถเราใช่ไหมฮะก็เหมือนกับขนาดถังแก๊สทำหุงข้าว L แอล พี จี เราใช่ไหมฮะววิธีตั้งวิธีต้องยังไงอย่าให้ใกล้กับหัวเตาเราไม่งั้นเดี๋ยวเวลาแก๊สรั่วออกมาเรา spark ปึ้งมันอาจจะระเบิดได้ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดเราเอาถังแก๊สมาไว้หลังรถเราถ้าเกิดมันมีปัญหาใช่ไหมฮะบาวาล์วนู่นนี่นั่นเราจะต้องหมั่นไป maintenance ไปตรวจคุณภาพของถังด้วยใช่ไหมฮะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเรารับไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วถ้าเกิดมันระเบิดขึ้นมามาอะไรขึ้นมาเนี่ยเราเหมือนกับขาข้างนึงเสี่ยงกับ อะไรพวกนี้แต่ว่าระบบต่างๆก็ค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้วนะฮะนี่ก็ไม่ได้พูดเพื่อขู่หรืออะไรต่างๆหรือว่าจ้องทำลายเลยนะแต่ว่ามันเป็นความกลัวของเราเราก็กลัวไว้ก่อนใช่ไหมฮะเราถึงเอ่อยังพยายามใช้สันดาปอยู่บ้างใช่ไหมครับแต่ว่าก็มีความคิดนะฮะเพราะมีคนรู้จักหลายๆท่านบอกว่าเออเฮาถ้าครั้งต่อไปก็ซื้อก็ ถ้ายังไม่อยากใช้เป็น อี วี ก็อาจจะใช้เป็นไฮบริดไปก่อนไหมไฮบริดปลั๊กอินหรืออะไรเงี้ยผมก็บอกว่าณณกำลังตอนนี้เราก็อาจจะไม่พร้อมในหลายๆด้านผมก็บอกว่าอย่างนี้ผมก็เอาอย่างนี้ดีก่อนเอาอย่างนี้ไปก่อนดีกว่าผมก็อาจจะใช้เป็นสันดาปไปก่อนนะเพราะว่าผมมองว่าระบบยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเร็วอย่างน้อยๆน้ำมันก็ยังคงอยู่กับเราไปอีกสักพักใหญ่ๆใช่ไหมฮะเพราะมันก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วจากที่ตะกี้ได้เล่าให้ผู้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบว่าแต่ก่อนผมใช้โคโรนาเอ่อโคโรล่าเครื่องพันสามแล้วก็ตอนหลังก็มาเป็นแก๊สโซฮอลแต่ว่ามันก็ยังดียังมีเบนซินขายอยู่เราก็ยังสามารถเติมได้ใช่ไหมฮะพอเรามาใช้เป็น Vios ตอนนี้ก็ใช้ได้แค่แก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ดกับเก้าสิบห้าที่มีส่วนผสมเอทานอลแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะแต่ก็ยังโชคดีที่ยังพอใช้เก้าสิบเอ็ดกับเก้าสิบห้าได้ แต่ถ้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า ไม่ได้ เราก็กลับไปใช้เบนซินได้ มันก็ยังมีทางเลือกก็คือเบนซินอยู่ แต่ราคามันก็กระโดดสูงขึ้นไปพอสมควรใช่ไหมฮะ แล้วก็ความแตกต่างระหว่างแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งกับเก้าห้าจากที่ผมได้รับประสบการณ์มาเองก็คือ เก้าหนึ่ง ที่ผมใช้กับรถยนต์ของผมมันกระตุก ผมก็ต้องหันมาใช้เป็น เก้าห้า แต่ก่อนผมก็จะสลับกันใช้ แล้วเติมเก้าหนึ่งครั้งหนึ่ง แล้วก็มาเติม เก้าห้า ครั้งหนึ่ง เก้าหนึ่ง ครั้งหนึ่ง เก้าห้า ครั้งหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้ผมก็เลย พยายามเติมเป็น เก้าห้า แล้วมันก็หมดปัญหาในเรื่องเร่งไม่ขึ้น กระตุกกระตุกหายไปพอสมควร แล้วก็แทบไม่มี แต่ว่าการที่มันกระตุกก็อาจจะต้องมาดูที่บาเอาตัววาล์วเราอะไรพวกเนี้ยบาวาล์วหรืออะไรต่างๆ อาจจะต้องเปลี่ยนหัวเทียมไหม มันก็มีจากหลายๆอุป เอ่อ อ่าเหมือนกับมันมีหลายๆปัจจัยเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าปัจจัยที่ผมคิดและวิเคราะห์เองก็มาจากตัวเชื้อเพลิงน้ำมันใช่ไหมฮะ ผมก็เลยลองเปลี่ยนดูอ่ะพอผมเปลี่ยนแล้วผมก็ประสบความสำเร็จกับการใช้เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าห้า แต่ผมก็ต้องแบกค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นพอสมควรเหมือนกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่นะครับ เพราะเดี๋ยวในช่วงท้ายจะมาคุยกับเพื่อนตุ้มนะครับ ก็วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจหลายประเด็นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอคุมเวลาให้เพื่อนตุ้มอีกนิดหนึ่งเพราะว่าเห็นเพื่อนตุ้มก็มีประเด็นที่จะนำเสนอในวันนี้ประมาณสามข่าวที่น่าสนใจนะครับ งั้นเดี๋ยวขอพักสักครู่ก่อนนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮานะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
พบกันทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงขอขอบพระคุณนะคะ